สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะในยามเช้าแบบนี้นะคะ กับรายการปศุสัตว์พัฒนาเป็นประจำทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
และผมบุญภัคพลพงษ์เจริญธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ครับ
เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของอากาศที่เป็นพิษจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เราก็น่าจะเริ่มเห็นปัญหานี้ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นเรายังคิดว่าเป็นหมอกอยู่เลยนะคะ
ใช่แล้วครับผมก็แอบดีใจไปอยู่ครับหน้าหนาวแบบนี้ก็มีหมอกเยอะก็ดีครับจนกระทั่งครับมีบางคนเริ่มแสบจมูกแสบตาไปหาหมอกันเยอะเลยครับหมอหมออาจารย์นักวิชาการนะครับต้องมาค้นคว้าวิจัยศึกษาทดลองอย่างจริงจังนะครับแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมันเป็นฝุ่นที่อันตรายสุดๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์ฝุ่นปกคลุมหนาแน่น เป็นเหตุให้ทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน แล้วก็รวมถึงประชาชนเอง ต้องออกมาหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่ ถือเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปรากฏอยู่บนสื่อแทบทุกแขนงเลยค่ะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เป็นฝุ่นละอองขนาดจิ๋วค่ะ คือจะเล็กมากๆเลยนะคะ มีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนค่ะ ให้ลองเปรียบเทียบกับเส้นผมของคนเราดูค่ะ เส้นผมของเราเนี่ยค่ะ มีขนาด สิบ ไมครอนนะคะ แต่อันเนี้ยแค่ สองจุดห้า ไมครอนค่ะ ก็เทียบได้ว่าขนาดประมาณ หนึ่งในยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมเรานั่นเองค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องยังเทียบไม่ได้นะคะ ก็ให้ลองคิดดูว่ามันเล็กซะจนขนจมูกของมนุษย์เราไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นชนิดนี้ได้ค่ะ และเมื่อขนจมูกกรองฝุ่นชนิดนี้ไม่ได้นะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะแพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด แล้วก็เข้าสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกายได้นั่นเองค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถเป็นพาหะนำสารอื่นเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยนะคะ เช่น เชื้อโรคสารปนเปื้อน แคดเมียม ปรอท โลหะหนัก แล้วก็สารก่อมะเร็งอื่นๆค่ะ ทำให้เป็นอันตรายและส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายอย่างมากภายหลังค่ะ
ครับโดยปกติแล้วนะครับจมูกของเราจะมีขนจมูกที่ช่วยกรองฝุ่นละอองต่างๆอยู่แล้วนะครับก่อนเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจทำให้ร่างกายไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักครับแต่ปัจจุบันนะครับในประเทศไทยได้เกิดปัญหามลภาวะทางอากาศที่รุนแรงมากๆเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับซึ่งขนจมูกของเรานะครับไม่สามารถกรองฝุ่นเหล่านี้ได้เลยครับร่างกายเราก็รับมาเต็มๆเลยครับสำหรับร่างกายของผู้ที่แข็งแรงนะครับเมื่อได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากครับแต่หากได้รับการติดต่อเป็นเวลานานนะครับหรือสะสมในร่างกายสุดท้ายแล้วก็จะเกิดก่อให้เกิดอาการผิดปกติอยู่ดีครับส่วนคนที่อ่อนแอก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผู้ได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปุ๊บนะครับก็จะคงมีอาการแสดงออกมาทันทีเลยครับ ซึ่งผลกระทบนี้จะเกิดขึ้นจากคนที่ได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายครับ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือผลกระทบทางสุขภาพ แบบที่สองคือผลกระทบทางผิวหนังนะครับ
ค่ะ เรามาฟังผลกระทบทางสุขภาพกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเราได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปก็จะมีอาการไอ จาม หรือเป็นภูมิแพ้นะคะ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะ ก็จะยิ่งถูกกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจเรื้อรัง เกิดโรคปอดเรื้อรัง หรืออาจเป็นมะเร็งปอดก็ได้นะคะส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผิวหนังของคนเรานั้นนะคะ ก็จะเกิดผื่นคันตามตัว ปวดแสบปวดร้อน มีอาการระคายเคือง เป็นลมพิษ แล้วก็ถ้าเป็นหนักมากๆนะคะ ก็อาจจะเกิดลมพิษบริเวณใบหน้า ข้อพับ และขาหนีบด้วยค่ะ นอกจากนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังทำร้ายเซลล์ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังอ่อนแอ เหี่ยวย่นง่ายด้วยนะคะ
โอ้จากความพิสูจน์มานะครับ ผมอยากหาอะไรมาอุดปากอุดจมูกไว้เลยนะครับ เรื่องอื่นไม่ว่านะครับ แต่ว่าเรื่องเหี่ยวย่นนี่รับไม่ไหวนะครับ ผมอายุยังไม่เยอะเลย <laughs> ยังไม่อยากแก่ครับ
แหม น้องบุญจะว่าพี่แก่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อย่างนั้นครับ
ก็พี่ว่าเอาผ้าเอาหน้ากากอนามัยมาปิดก็พอค่ะน้องบุญ อย่าถึงขั้นเอาสำลีมาอุดจมูกเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เข้าใจผิดขึ้นมา หามน้องบุญเข้าห้องเย็นไม่รู้ด้วยนะคะ
โอ้แหมก็พออย่างผลกระทบที่พี่จูนบอกครับ มันน่าตกใจมากเลยครับ คิดว่าหาอะไรมาอุดจมูกไว้ก็ดีครับ ไม่อยากสูดฝุ่นเข้าไปครับผม
แต่เดี๋ยวนี้นะคะ มีนวัตกรรมหน้ากากอนามัยที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ออกมาขายมากมายแล้วค่ะแต่ก็คงต้องเลือกกันดีๆค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบที่กรองฝุ่นแบบหลอกๆอยู่เกลื่อนท้องตลาดเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็คงต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะซื้อ ไม่งั้นก็จะเสียเงินฟรีแถมยังได้สูดฝุ่นเข้าไปเหมือนเดิมด้วยค่ะ เมื่อเราสูดเอาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปก็จะมีผลกระทบมากมายต่อร่างกายเราค่ะ ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นนะคะ ก็คือองค์การอนามัยโลกกำหนดให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จัดอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งของสารก่อมะเร็งค่ะ นอกจากนี้รายงานของธนาคารโลกยังระบุว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีผู้เสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศมากถึง ห้าหมื่น ราย ส่งผลกระทบไปถึงระบบเศรษฐกิจ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่รัฐจะต้องสูญเสียให้กับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษทางอากาศด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เกิดขึ้นมากในช่วงที่เปลี่ยนแปลงฤดูกาลนะคะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอก ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงโดยทั่วไปค่ะ โดยจะมีอากาศหนาวเย็น แล้วก็หนาวจัดในบางพื้นที่นะคะ แต่ก็มีบางช่วงค่ะที่ความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าวเนี่ยค่ะ มีกำลังอ่อนลงนะคะ ก็ส่งผลให้มีลมสงบค่ะ จึงทำให้การไหลเวียนและการถ่ายเทของอากาศไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เกิดการสะสมของฝุ่นละออง หมอกและควันในบรรยากาศค่ะ แล้วก็ทำให้มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของหมอกควันและฝุ่นละอองเนี่ยค่ะ
และสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของฤดูแล้วครับ ยังเป็นเรื่องของการเผาในที่โล่ง การคมนาคมขนส่ง การผลิตไฟฟ้า อุตสาหกรรมการผลิตต่างๆด้วยนะครับ รวมถึงยังมีกิจกรรมที่เราทำแล้วส่งผลให้เกิดมลพิษในอากาศอีกนะครับ เช่น การสูบบุหรี่ บุหรี่หนึ่งมวนนะครับ ประกอบไปด้วยใบยาสูบ กระดาษที่ใช้มวน และสารเคมีหลายร้อยชนิดครับ แต่เมื่อเกิดการเผาไหม้จะทำให้เกิดสารเคมีมากกว่า สี่พัน ชนิดเลยครับในขณะที่ไม่มีการสูดควันปลายบุหรี่จะมีความร้อนสูงมากครับ และเมื่อควันที่ปลายบุหรี่เจออากาศ ก็จะทำให้สารบางชนิดนะครับ เกิดปฏิกิริยากลายเป็นสารพิษครับ เช่น ไนโตรเจนออกไซด์ ยิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนมากนะครับ ก็จะจับตัวกับออกซิเจนกลายเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ครับ การใช้เครื่องถ่ายเอกสารก็สร้างมลภาวะด้วยเช่นกันครับ เนื่องจากในกระบวนการถ่ายเอกสาร ก๊าซโอโซนเป็นก๊าซหลักที่เกิดขึ้นจากการอัดและปล่อยประจุไฟฟ้าที่ลูกกลิ้งครับ
แล้วก็กระดาษด้วยค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> อีกทั้งก๊าซโอโซนบางส่วนยังเกิดจากแสงอัลตราไวโอเลตจากหลอดไฟพลังงานสูงในเครื่องถ่ายเอกสารครับ ซึ่งก๊าซโอโซนนี้เป็นก๊าซที่มีความเป็นพิษสูงมาก ซึ่งทำลายสุขภาพมากที่สุดในบรรดาสารหรือก๊าซอันตรายอื่นๆเลยครับ
การเผากิ่งไม้ใบไม้ตอซังฟางข้าว เผาวัชพืช เผาขยะ เผาเพื่อเตรียมการเกษตร กิจกรรมเหล่านี้ก็สร้างปัญหามลพิษ และฝุ่นควันมากมายเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรู้ไหมคะว่าการเผาพวกวัสดุเหลือใช้หลังการเก็บเกี่ยวทางการเกษตรเนี่ยค่ะ นอกจากจะทำให้เกิดมลพิษแล้ว ยังส่งผลเสียกับดินที่เราใช้เพาะปลูกอีกด้วยนะคะ ทางที่ดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรลองเปลี่ยนวิธีการเผาทำลาย มาเป็นการไถกลบตอซัง เพื่อให้เศษซากพืชการเกษตรเหล่านี้ค่ะ กลับกลายเป็นปุ๋ยให้กับดิน หรือการนำเอาเศษพืชเหลือใช้ หลังจากการเก็บเกี่ยวมาผลิตเป็นปุ๋ยหมัก หรือว่าแปรรูปเศษวัสดุเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆ ก็น่าจะดีกว่าการเผานะคะ สำหรับภาคปศุสัตว์ค่ะ มูลสัตว์ก็มีประโยชน์มากเช่นกันค่ะ เมื่อนำมาผสมกับวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรแล้วเนี่ย จะได้ปุ๋ยชั้นดีโดยไม่ต้องเสียเงิน เสียเวลาไปหาซื้อที่ไหนเลยค่ะ วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรก็ประกอบด้วย เศษซากพืชจากไร่นา ฟางข้าว เศษหญ้า เศษใบไม้ สามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ไม่ยากค่ะ ประหยัดเงินในส่วนของการซื้อปุ๋ยได้ด้วย แล้วก็ยังไม่สร้างฝุ่นละอองจากการเผาได้ด้วยค่ะ พ่อแม่พี่น้องลองทำกันดูนะคะ ซึ่งสูตรที่น้องบุญจะบอกต่อไปนี้ค่ะ เป็นการทำปุ๋ยหมักปริมาณเยอะหน่อย เพื่อจะได้มีไว้ใช้ยาวๆไปเลยค่ะ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาพวกเศษซากพืชจากไร่นาครับ เช่นฟางข้าวเศษหญ้าอย่างเงี้ยครับใบไม้ขี้เลื่อยแกลบนะครับ ประมาณหนึ่งตันครับ หรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมครับ มูลสัตว์สองร้อยกิโลกรัมครับ หากไม่มีมูลสัตว์นะครับ ก็สามารถใช้หน้าดินแทนได้เลยนะครับ ปุ๋ยยูเรียสองกิโลครับ สารเร่งพอดอหนึ่ง หนึ่งซองครับ โดยละลายสารเร่งพอดอหนึ่งในน้ำหนึ่งปี๊บครับ หรือมากกว่าก็ได้นะครับ ให้เพียงพอที่จะราดให้ทั่วบนกองเศษพืชหนึ่งตันนะครับ หรือหนึ่งร้อยกิโลกรัมนั่นเองครับ แล้วถ้าหากพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีน้ำหมักชีวภาพพอดอสองด้วย ก็ให้ผสมลงไปด้วยเลยครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรครับ คนให้เข้ากันนานอย่างน้อย สิบ นาทีครับ จากนั้นก็ให้นำมาราดบนกองวัสดุเศษพืช มูลสัตว์ และปุ๋ยยูเรียครับ และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โดยราดน้ำที่ละลายสารเร่งพอดอหนึ่งนะครับ และน้ำหมักชีวภาพพอดอสองนะครับ บนกองวัสดุให้ชุ่ม หรือถ้ายังไม่ชุ่มนะครับ ให้ราดน้ำลงไปอีกครับ จนชุ่มเลยนะครับ โดยให้มีความชื้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
หากเป็นฟางข้าวหรือว่าเศษพืชที่มีชิ้นส่วนยาวๆค่ะ ก็อาจจะวางเป็นกอง แบ่งเป็นชั้นๆก็ได้นะคะ โดยในขณะราดสารเร่งพอดอหนึ่งหรือน้ำหมักชีวภาพพอดอสองบนกองวัสดุเหล่านี้ค่ะ ก็ต้องย่ำกองวัสดุเหล่านี้ไปด้วยนะคะ ไม่งั้นวัสดุดังกล่าวจะไม่ดูดซับน้ำค่ะ หรือว่าดูดซับน้ำได้น้อยค่ะ เพราะว่ากองมันหลวมเกินไปนะคะทำให้เกิดการแห้งเร็วค่ะ แล้วก็เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเติบโตและทำหน้าที่ย่อยสลายได้ดีนะคะ แล้วทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันก็ควรจะมีการรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับกองวัสดุเศษพืชมูลสัตว์และปุ๋ยยูเรียที่คลุกเคล้ากันแล้วเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอถึงช่วงประมาณ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ วัสดุดังกล่าวก็จะสลายไปเป็นปุ๋ยหมักนั่นเองค่ะ
ทำตามขั้นตอนแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ปุ๋ยหมักใช้ได้ท้องไร่ท้องนาในสวนต่อไปนะครับ โดยไม่ต้องเผาเศษพืชให้เกิดมลพิษแล้วนะครับ ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งอากาศดี อารมณ์ก็ดีตามไปด้วยครับ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะครับ ที่ทำเอาไว้เยอะๆครับ ก็สามารถนำปุ๋ยหมักมาขายต่อได้นะครับ เป็นการสร้างรายได้อีกทางด้วยครับผม
ดีมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ลองทำกันดูนะคะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้น้องบุญเขามีกิจกรรมที่จะมาบอกค่ะว่าจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นในช่วงปีใหม่มานำเสนอนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปฟังน้องบุญเล่ากันเลยค่ะ
ครับผมสำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ถือเป็นมหกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งานริมกว้านพะเยาครับผม ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นช่วงคาบเกี่ยวปีใหม่พอดีเลยครับ กิจกรรมไฮไลท์ของเรานะครับ ก็จะมีจุดบริการด้านเกษตร คุ้มพิรุณราช งานประกวดและจัดแสดงพืชผล ประมง ปศุสัตว์ เรื่องราวด้านการเกษตร ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีที่น่าสนใจนะครับนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยี รองรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ รวมทั้งมีร้านอาหารและดนตรี ซึ่งคัดสรรสินค้าทางการเกษตรจากเกษตรกรมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยครับผม
และในส่วนของกิจกรรมที่ครอบครัวปศุสัตว์ของเราได้นำมาร่วมงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมธุรกิจการเกษตร โดยจะบอกเทคนิคการขายสินค้าปศุสัตว์ออนไลน์ เทคนิคการไลฟ์สดขายสินค้า การเชื่อมต่อบริการขนส่งสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเป็นเทคนิคการคัดเลือกและก็เตรียมวัวเนื้อเข้าประกวดเพื่อพิชิตรางวัลค่ะ โดยสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ กิจกรรมเวิร์กช็อป เมนูสร้างอาชีพผลิตภัณฑ์เนื้อวัวเงินแสน เป็นเมนูงัวส้มพะเยาไบโอเทค โดยกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปพืชอาหารสัตว์ที่เหมาะสมและอาหารสัตว์ลดต้นทุนวัวขุนนะคะ โดยสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ค่ะ
การประกวดก็มีนะครับพี่
โอ้มีด้วยเหรอคะดีจังเลยค่ะ
ครับผม
แล้วมีการประกวดอะไรบ้างคะ
การประกวดนะครับ ก็จะมีวัวเนื้อลูกผสมยุโรปครับและลูกผสมบรามัน การประกวดแข่งขันไก่ประเภทไก่ต่อไก่ตั้งสวยงามครับ ไก่ขันโยงเดี่ยว ไก่ขยันขัน ไก่ขันคอนดิน ไก่ต่อหมาน และสุดท้ายนะครับ เป็นการประกวดนกกรงหัวจุกครับผม พวกเรานะครับ ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ยังไม่มีที่เที่ยว ยังไม่ได้วางแผนอะไรไว้นะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดพะเยานะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ครับ ขอเรียนเชิญมาเที่ยวที่งานนี้กันเยอะๆนะครับ และผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ งานจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาลงแล้วนะคะ เราทั้งสองคนก็คงต้องลากันไปแล้วค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใด ก็สามารถบอกกล่าวแล้วก็แนะนำมาได้ทาง YouTube Relation DLD ที่รายการปศุสัตว์พัฒนาได้เลยค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ต่อ สาม สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
และผมนะครับบุญพระพลพงษ์เจริญธรรมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีสินค้าปลอดภัย